สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ระยองนะครับ ก็ไปพักอยู่ริมเขาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ที่พักของเราก็จะเป็นแบบรถบ้านนะครับนะสถานที่ที่ไปนี่ก็จะเป็นสไตล์ของบ้านริมเขานะครับ มีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ บรรยากาศก็น่าจะดีนะครับ ที่พักก็จะมีฟาร์มแกะอ่ามีสวนดอกไม้ก็มีในส่วนของลานกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่สวนละไมไป
อาหารเช้าเราเริ่มเจ็ดโมงครึ่งไปจนถึงสิบโมงเช้านะคะลูกค้า นี้ยังไม่อนุญาตให้เอารถส่วนตัวลงนะคะ
นี่ครับ ตอนนี้เข้าได้ยัง
อ่าตอนนี้ยังยังเข้าบ้านพักไม่ได้ระหว่างรอลูกค้าก็จะมีฟาร์มแกะที่เปิดประตูเข้าไปด้านในได้แล้วก็เอ่อตรงนั้นจะเป็นจุดจำหน่ายบัตรอะค่ะลูกค้า
ยัง อืม ครับ
อ่าพาลูกค้าไปชมสวนดอกไม้ทางด้านบนเขาอะค่ะบัตรละห้าสิบบาทแต่ถ้าลูกค้า
นี่ขึ้นรถรถไปใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นรถรางคันใหญ่เอ่อจะเป็นรถรางคันใหญ่พาลูกค้าขึ้นไปส่งบนสวนดอกไม้อะค่ะใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเขาก็จะรับลูกค้ากลับลงมาด้านบนมีร้านกาแฟ
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าลูกค้าไม่อยากนั่งรถรางก็เป็นเช่ารถกอล์ฟขับกันขึ้นไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เช่าชั่วโมงละสามร้อยถ้าเหมาวันก็หนึ่งพันบาทถ้าสนใจก็ติดต่อตรงจุดจำหน่ายบัตรทางด้านนู้นนะคะ
ก็หลังจากที่เช็คอินแล้วนะครับ เราก็มานั่งกินข้าวครับที่ร้านกันก่อนนะครับ จะเข้าที่พักได้ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ
น้ำเปล่าที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย
อ่า หญ้าแกะกำละสิบบาท ตรงนี้เราให้อาหารแกะได้
น้องจะถึงเปล่า อุ้ย
เอาออกทีละอันดิลูก อ่า เอาออกทีละอัน ให้ทีละตัว ปล่อยเลย
นี่นี่นี่
อืม
มาให้มันให้ข้างบน
อ่ะข้างบนยื่น ฮึบ อ่า
อุ้ยตัวเล็กไม่ได้เลย
โอเคครับ เดี๋ยวเราไป สวนดอกไม้ สวนดอกไม้ นี่นะครับ ผู้ใหญ่ราคา ห้าสิบบาท เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เข้าฟรีครับ อันนี้เป็นฟาร์มแกะนะครับ ฟาร์มแกะ นี่ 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 นี่เลย แกะตัวเล็กนิดเดียวเอง ห้องพักก็จะเป็นรถบ้านประมาณนี้เลย เป็นห้องพักที่เป็นรถนะครับก้าขึ้นปีน โอ้เป็นเนิน ไหวไหมเนี่ย ขึ้นเนินไหวไหมเนี่ย นี่ไงทุเรียน ปลูกไว้อยู่แต่ยังไม่โต โอเคครับ ถึงแล้วครับ เนี่ยสวนดอกไม้ นี่ฮะ เดินถ่ายรูปกัน ร้อนไหม ไม่ร้อน เฮ้ย ไม่ร้อนนี่ต้องต้องทำเป็น เย็นๆเข้าไว้
โอ้เย็นอะไรดูเด็ด
ไป เดินดีๆนะ อย่าเหยียบต้นไม้เขานะ อ่ะ โอเคครับ เนี่ย จุดนี้ก็ถ่ายสวย โอเค ตรงนี้ ตรงนี้เลย การ์ดยืนตรงนู้น ขึ้นมายืนที่ใดที่หนึ่งก่อน อ่าโอเค ตรงนั้นก็ได้ สวยสวย ตอนนี้เราก็กลับมาจาก อ่าขึ้นไปดูสวนดอกไม้ ร้อนครับกลางวัน <laughs> ร้อนมาก นะแต่ก็วิวถือว่าสวยครับใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวเราขับรถลงไปที่ บ้านพักกันนะครับ เดี๋ยวไปดูบ้านกันครับ
ถ้าเป็นรถบ้านอะกลางไม่ได้เหรอกลางข้างหน้าบ้านเราอะ
ไหนวะ แล้วเราไปดู ข้างในกันดีกว่านะครับว่ารถบ้านเนี่ยเขาข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ของเราได้เบอร์ยี่สิบสี่ครับโอ้นี่เลย
สวัสดี
สวัสดี โอ้โหนะฮะข้างในโอ้โหมีสองเตียงนะครับสองเตียงเล็กเฮ้ยไม่ใช่ชั้นหนึ่งชั้นสองนะเฮ้ย
ชั้นสาม
เฮ้ยอ้าวมีแอร์มีที่นอน กว้างพอสมควรเลย มองข้างในมองข้างนอกนี่เหมือนจะเล็กๆกันนะ
เล็กเล็กแน่นอน
<laughs> เล็กเล็กไหมใครใครนอนข้างบนครับ
พี่กัส
อ๋อ เอาการนอนตรงไหนนอนข้างล่าง
ข้างล่าง
อืม เนี่ยข้างในก็จะมีตู้เย็น นะ
แต่ข้างในจะมีของ
มีตู้เย็นมีของใช้ เนี่ยมีไมโครเวฟครับ
โอ้โห
โอ้โห ใช้ได้เลย
แต่
อ๋อ
แต่ช่างเขาติดไฟไว้ข้างบน
โอ้โหโหอีกอะ
อ๋อช่างกันติดไฟไปที่หมดเอ้ยดูเตะของใครแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยวดูห้องน้ำกัน โอเคครับนี่ห้องน้ำอ่า นี่ก็น่าจะเป็น ที่อาบน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็พอประมาณครับ น่ารักน่ารัก โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเย็นๆเราไปดู พื้นที่บริเวณข้างนอกกัน นะครับพื้นที่บริเวณของสวนละไมกันนะครับเป็นรถบ้าน ก็มีอยู่หลายหลังเหมือนกันนะครับก็ น่าจะบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะครับ ยัง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันครับเนี่ยปั่นจักรยานเลย ไปครับ โอเคครับ นี่เลย โอ้โห วิวสวยวิวสวย เดี๋ยวเราพาขี่ไปรอบๆแล้วกัน จักรยานสีส้ม ใช่นี่เลยจักรยานสีส้ม บรรยากาศสวยมากครับมาเราเดินไปทางนี้ ริมสระน้ำใหญ่ก็จะเป็นรถบ้าน เยอะมาก นี่ด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่กางเต็นท์นะครับ ใครที่ชื่นชอบสายกางเต็นท์ก็ มากางได้ นะครับ คนละสองร้อยบาทนะครับ มีปลั๊กไฟมีห้องน้ำพร้อม นะครับ ห้องน้ำเยอะมากสะอาดนะครับ สำหรับเราพักอยู่หลังนี้หลังนี้เลยนะครับ ไก่เด้อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปาก เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปใส่บาตรกันครับ อ่าที่สวนละไมเรามีบริการให้ใส่บาตรด้วย ตอนเช้าจะมีพระเข้ามาบิณฑบาต เขามีรถซิ่งนะ อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเรามา เลือกของใส่บาตร สองชุดร้อยสี่สิบบาท ตอนนี้นั่งรอใส่บาตร เดี๋ยวพระมา แต่ตอนนี้สมาชิกมารอเต็มเลย นะครับ เนี่ย ด้านนี้ครับ ด้านหลัง ด้านนี้ อ่า ตอนนี้ภาพมาแล้วครับ เรียบร้อย ตอนนี้มากินอาหารเช้าครับ สำหรับที่นี่ก็จะเป็น บุฟเฟ่ต์นะครับ แล้วก็จะมีอาหารหลักที่เราเลือกไว้ตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับ ตอนที่เข้ามาเช็คอินนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป กินอาหารเช้ากัน นะครับ ในส่วนของเมนูบุฟเฟ่ต์เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ครับบุฟเฟ่ต์ตอนเช้า โอ้โห มี ขนมมีเนย มีผลไม้ด้วย นี่มีกาแฟด้วย กินอะไร โอวัลติน โอเคครับ มากินอาหารเช้าครับ
ถ่ายมาแม่
ก็ ของบุฟเฟ่ต์นี้ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ มีขนมหวาน มีผลไม้ มีขนมปัง ตามที่ออก้าชอบนะ แล้วก็อาหารหลักเรามาแล้วนะครับ ส่วนของพ่อก็จะเป็น ข้าวต้มนะ โอเค อืม นี่
เคยกิน
โอเคครับ กินข้าวต้มครับ ก็ถือว่าอาหารที่นี่ค่อนข้าง เยอะเหมือนกัน นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวทานข้าวเช้าครับ ร้านกาแฟสวนละไม อ่า โอเคครับ สำหรับทริปสวนละไมนะครับ ก็ อ่าสำหรับที่พักก็บรรยากาศ ดีมากครับ ในส่วนของบ้านพักที่เป็นแบบรถบ้านก็ ที่นี่เขามีทั้งหมดอ่าอยู่ประมาณ สามสิบสาม หลังนะครับ ก็ สามารถที่จะนำน้องหมาเข้ามาได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามีให้เลือกนะครับว่าอยู่หลังไหนนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ไม่ได้ว่าอยู่ได้ทุกหลังนะครับ ก็ติดต่อในส่วนของที่พักได้นะครับ ที่พักก็ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือช่วงเทศกาลอะไรต่างๆนะครับ หยุดวันหยุดนะครับตะเลิกเนี่ยก็ น่าจะก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พักด้วยได้สองคนนะครับ ก็ ถ้ามีเพิ่มก็หัวละ ห้าร้อย บาทนะครับ ตอนเช้าก็จะเป็นบุฟเฟ่นะครับ แล้วก็จะมีอาหารที่เราเลือกไว้ตั้งแต่ ตอนที่เช็คอินนะครับ ซึ่งก็ ก็สะดวกดี นะครับสำหรับ ที่นี่นะครับ แล้วก็มีฟาร์มแกะนะครับ ที่เราสามารถที่จะเข้าไป ให้อาหารได้ไปถ่ายรูป ได้นะครับ อันนี้ก็เข้าได้ฟรี นะครับ แล้วก็อย่างที่มาถึงตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เราก็ เข้าไป ถ่ายรูปที่สวนดอกไม้นะครับ แต่ต้องขึ้นรถรางไปนะครับ ก็ขึ้นไปในบนภูเขานะครับ อีกชั้นหนึ่ง นะ คนละห้าสิบบาทนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีที่กางเต็นท์นะครับ ก็หัวละสองร้อยบาท นะครับ ปิ้งย่างได้นะครับ ที่ที่นี่ก็สามารถปิ้งย่างได้ มีเตาปิ้งย่างนะครับ หรือจะสั่งเป็นชุดบุฟเฟ่ต์ชุดบาร์บีคิวของ ที่ สวนละไมได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ที่พักนะครับ ก็จะมีในส่วนของรถ กอล์ฟนะครับ ให้เราสามารถที่จะเช่าขับ เล่นในบริเวณของสวนละไมได้ นะครับ รถกอล์ฟก็จะเช่าประมาณคันละ ชั่วโมงละสามร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเหมาทั้งวันก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรถไฟฟ้านะครับ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท เหมาทั้งวันก็ห้าร้อยบาทครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องไปชิวๆด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ